สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya อี Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมากิน BBQ กันนะคะ มากินวันปีใหม่แล้วก็ฉลองวันเกิดลูกชายของสามีด้วยนะคะ เราก็ไปทำ BBQ แล้วก็ทานกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ แกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่สับปะรดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นเข้ารวมกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ รสดีลงไปนะคะ ใส่รสดีลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะที่นี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเคี่ยวอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตั้ง เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนะคะ นี่ค่ะ น้ำข้นๆเลยนะคะ
Pour un
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ก็กะปริมาณเอานะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศที่เราทำไว้เองนะคะ มีอยู่ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราก็ เพื่อให้น้ำเข้มข้นแล้วก็สีสันที่สวยงามนะคะ เราก็ใส่ใช้ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเข้าไปนะคะ ค่ะ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ซอสพริกลงไปหน่อยนึงนะคะ เผื่อใครชอบเผ็ดมากๆก็ใส่ลงไปนะคะ นี่เราก็ใส่ซอสพริกลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะเคี่ยวเขาให้เดือดนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่งาขาวลงไปค่ะ งาคั่วนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ เราก็เอางาไปคั่วแล้วก็ถึงจะเอามาใส่ลงไปนะคะ เพื่อเอ่อให้น้ำซอสเรามีความหอมนะคะ นี่เราก็เคี่ยวเข้าไป เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อว่าจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวมาได้แล้วนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ดูสิคะ น้ำซอสเราเข้มข้นมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเตรียมอย่างอื่นกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องครบหมดแล้วนะคะ ก็จะมีไก่มีหมูนะคะ ที่เราหมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องซีฟู้ดนะคะ ก็มีกุ้งหมึก แล้วก็ไอ้กุ้ง แล้วก็ หอยเชลล์ แล้วก็ปลานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เครื่อง แล้วก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานด้วยกันเลยค่ะ มาค่ะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมากินวันเกิดของลูกชายของสามีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ครบรอบวันเกิดเขาด้วยค่ะ เราก็เลยมาจัดทั้งปีใหม่แล้วก็วันเกิดเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็มากินด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Anniversaire Thibaut.
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป
Merci à Thibaut.
มาค่ะ แล้วก็มากินด้วยกันค่ะ วันนี้เราก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ
เอาสิ
ก็มากินด้วยกันเลยค่ะ
เอาสิ Assis. <laughs>